ให้เวลาเก็บมุ้งเก็บผ้าห่มพับให้เรียบร้อยห้านาที เราเสร็จแล้วช่วยเพื่อนด้วย เตรียมรวม เตรียมรวมจะสั่งจัดแถวใหม่จัดตามดับความสูงทราบ เจ็ดแปดเก้าครับเป่านกหวีดปิดนะครับให้ทหารใหม่แยกไปปฏิบัติภารกิจเลยทราบ
ตัวฉี่ตัวฉี่พี่ แต่ว่าก็แปรงฟันล้างหน้าด้วย
สอง สามหกจุดสี่ปัสสาวะหมายเลขสอง จัดแถว เป็นคำสั่งของกรมแพทย์ทหารบกนะครับว่าให้ทหารใหม่ทุกหน่วยฝึกเนี่ยปฏิบัติเหมือนกันทั้งกองทัพบกนะครับก็คือตรวจปัสสาวะของน้องๆพลทหารนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งสามเวลานะครับแล้วก็ถ้าอุณหภูมิร้อนก็ให้น้องๆทหารใหม่เนี่ยอาบน้ำสามเวลาเลยเราจะดูแลเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ
ค่ะ ยังมีความเข้าใจผิดอยู่ค่ะว่าการตรวจปัสสาวะเนี่ยคือคือเพื่อตรวจหายาเสพติด
บ่งบอกถึงว่าทหารเนี่ยมี อาการขาดน้ำในร่างกายไหมถ้าน้ำในร่างกายมีอาการขาดเนี่ยก็มีโอกาสเกิด เป็นโรคลมร้อนได้เพื่อความปลอดภัยนะครับเราจะตรวจก่อนฝึกทุกครั้งสีปัสสาวะมีอยู่ห้าระดับนะครับหนึ่ง สอง สามเราฝึกให้แต่ถ้าสี่เราจะไม่ฝึกเราจะส่งป่วยโรงพยาบาลทันทีครับทหารใหม่เวลาฝึกเนี่ยเขาจะมีเข็มขัดกระติกน้ำคาดเอวไว้ตลอดเวลาถ้าฝึกแล้วรู้สึกว่าตัวเองหิวน้ำสามารถยกมือขออนุญาตหยิบกระปุกน้ำขึ้นมาดื่มได้เลยนะครับ สามเซตเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำ
เมื่อเช้านี้ก็จะเป็นเรียกว่า พี ที ครับ
ค่ะ
คือการออกกำลังกายวันละยี่สิบนาทีตอนเช้า ยังไม่ได้หนักมากส่วนตัวผมไม่ได้แบบเข้ามาแล้วแบบหนักเลยเนาะเขาก็ให้เวลาปรับตัว
อันนี้ยังถือว่า ยังเคยกวาดบ้านแบบนี้ไหมดีกว่า
แค่เก็บจานยังยากเลยครับผมเนี่ย
พ่อโอดาราไหมซีดี
อ่าถามถามเพื่อนก็ได้ครับ
ไม่ ครับผมดารา
<laughs> ยิ่งดารายิ่งโดนซ่อมหนักอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับยิ่งผมเนี่ย
ยิ่งหนักครับ
แป๊บเดียวเรียกอีกแล้วที่ดีออกว่าที่จำชื่อง่ายด้วยโอ้โหเรียกทั้งวันเลย
เออาก็มุดโต๊ะครับผม
เอะอะมุดโต๊ะอีกแล้วผมมุดโต๊ะบ่อยที่สุดแล้วครับช่วงนี้ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วครับครบหนึ่งอาทิตย์พอดีครับผม
อืม
วันนี้จะเป็นวันที่ฝึกวันแรกครับผมก็เหมือนให้ทุกคนเนี่ยปรับตัวก่อนเพราะว่าทุกคนเข้ามาก็เหมือนเป็นพลเรือนทุกคนก็ต้องสละร่างพลเรือนออกให้หมดแล้วก็ให้เป็นแบบทหารเต็มตัวรวมถึงผมด้วยผมก็แบบยังติด คำพูดคำจาหรือว่าการปฏิบัติตัวอะไรเงี้ยครับยังไม่ไม่ได้เป็นทหารร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พยายามปรับอยู่ครับ
อือหือ
ตอนนี้ยังไหวอยู่
อืม
ยังได้อยู่ยังสบายๆนะครั้งแรกที่อาบน้ำด้วยกันก็จะแปลกๆหน่อย
<laughs> ใช่
อายๆกันนิดนึง
วันแรกก็จะแปลกๆหน่อยว่าผู้ชายประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะแก้หมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
เออเออ อืม อืม
วันแรกก็จะมาแบบบางคนก็มาอย่างนี้
เออเออเออ
เดินแบบชิดๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ถอดมาปุ๊บเอาเร็ว
อืม
อายๆกัน
ก่อนเลยแบบเดินมา
นะใครมาก็มา
เอาใครมาก่อนเร็วเลย
หันหน้าใส่กันเลย
เดี๋ยว รอขอบขอบบ่ออย่างนี้เลยปึ๊บ จองที่เลยอย่างเร็วนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มไม่อายกันแล้วครับ โต๊ะหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่แปดคนก็จะแบ่งเป็นสอง สองกลุ่มกลุ่มละสี่ครับ จะมีกล่าวคำปฏิญาณจะมีขัดฉากทุกอย่างต้องเป็นระเบียบระบบหมด บางมื้อดีมากเลยแต่บางมื้อก็กลางๆผมก็กินเยอะมากอยู่เนี่ย
อืม
ผมกินข้าวแบบสองจาน
อืม
ทุกอย่างเต็มมากมาเป็นก้อนก้อนก้อนอย่างนี้เลยครับ
อืม
ในแต่ละวันเราก็จะมีอาหารเช่นมื้อเช้านี่เราก็จะมีไข่ประเภทไข่แล้วก็นมนมถั่วเหลืองที่เราผลิตเองนะครับแล้วก็เป็นอาหารประเภทอาหารเบาๆจะเป็นต้มจืดบางวันก็มีข้าวต้มให้ทาน น้องๆเนี่ยส่วนมากร่างกายเนี่ยร่างกายต้องการอาหารก่อนที่เราจะไปทำงานหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องมีอาหารรองท้องเราก็เลยจัดอาหารให้ครบห้าหมู่ตามการรับประทานอาหารว่าวันหนึ่งจะรับประทานอาหารกี่แคลอรี่คนที่ออกกำลังกาย ทหารโดยเอาหลักสูตรของกองทัพบกมาจับเราจะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬามานะครับจากสถาบันการกีฬาโดยตรงที่จะมาคำนวณให้นะครับเราจะมีการตรวจรับทั้งคุณภาพทั้งความสดใหม่ของแต่ละวันเพราะอาหารเราซื้อวันต่อวันปรุงมื้อต่อมื้อนะครับอาหารเรานี่จะสองอย่างทุกวันไม่ต้องกลัวอดที่มาที่นี่ไม่ต้องกลัวหิวครับเติมได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถูกหลักโภชนาการภาชนะเราก็จะมีการต้มด้วยแล้วก็ตากแดดก็มีเครื่องทำน้ำแข็งให้มีเครื่องกรองน้ำให้แล้วมีเครื่องทำน้ำเต้าหู้ให้ทุกอย่างครบกับที่นี่ครับเรียนผู้ปกครองทุกท่านครับที่น้องๆมาเป็นทหารนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับ
ด้านขวาไม่มีในตำรานะ จับจัด กูจับนี้เปิดศอกไว้สองข้าง
ที่มีการพ่นฟอกกี้นี่คือทำเพื่ออะไรคะ
เป็นการเพื่อระบายความร้อนครับอาจจะเป็นการเสี่ยงต่อโรค heat stroke ที่เป็นโรคฮิตประจำ สำหรับทหารครับหลักๆเลยคือจะเช็ดตัว ระบายความร้อน จะต้องเป็นผ้าเช็ดหน้าก็คือชุบน้ำตลอด แล้วก็ระบายก็คือเช็ดย้อนรูขุมขน กับสองก็คือกินน้ำประจำชั่วโมงเวลาเราพักแล้วก็อุโมงค์น้ำ ธงมีอยู่ห้าสีครับสีขาวคือฝึกได้ต่อเนื่อง สีเขียวฝึกห้าสิบพักสิบสีเหลืองฝึกสี่สิบห้าพักสิบห้าสีแดงฝึกสามสิบพักสามสิบสีดำฝึกยี่สิบพักสี่สิบครับ พอแดงขึ้นปุ๊บปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ จริงๆเขาจะไม่ค่อยให้ให้อยากออกแดดเท่าไหร่
ดูส่วนประกอบก่อนนะครับเสาอากาศแบบใบข้าวนะครับคุณลักษณะมีอยู่ สองแบบคือแบบ สาม เริ่มต้นทหารใหม่ตอนเข้ามาก็ยังมีติดนิสัยของพลเรือนอยู่ก็คือ ยังติด เล่นติดดื้อบางคนก็จะมีติดนิสัยนักเลงมาบ้างบางคนก็ติดนิสัยลูกคนหนูมาบ้างณปัจจุบันเนี่ยน้องๆทหารใหม่เข้ามาได้แปดวันแล้วก็เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นมีคู่บัดดี้ได้คุยได้ปรึกษาบางคนเนี่ยอยู่บ้านไม่มีเพื่อนเลย
ค่ะ
มาอยู่นี่ก็มีเพื่อนส่วนใหญ่จะดีขึ้นแทบแทบจะทั้งหมดนะครับสุขภาพต้องมาอันดับแรกก่อนถ้าเด็กสุขภาพไม่แข็งแรงร่างกายไม่พร้อมเราก็จะไม่ฝึกให้อยากจะนำเรียนผู้ปกครองของน้องๆทหารใหม่นะครับ เข้าใจครับว่าน้องๆทหารใหม่เข้ามาเนี่ยห่างพ่อห่างแม่พ่อแม่ก็เป็นห่วงกลัวลูกจะได้รับบาดเจ็บจะฝึกแล้วไม่ไหวอะไรยังไงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็คือเราจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับตามลำดับขั้นตอนที่กรมแพทย์สั่งมานะครับมีการตรวจปัสสาวะก่อนฝึกมีการวัดอุณหภูมิก่อนฝึกเด็กไม่สบายเราจะไม่ฝึกให้เราจะนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับจะดูแลให้ดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมาอยู่ที่นี่เราดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในหน่วยเราก็จะมีหมออยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ถ้าอาการน้องหนักๆเราก็จะมีรถส่งป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับถึงจะหนักกว่านี้ก็อยู่ในขอบเขตที่กำหนดนะครับไม่มีนอกเหนือจากนั้นแน่นอนครับผม
ผมเนี่ยแหละครับแอดมินกลุ่ม
แอดมินกรุ๊ปไลน์ของเอ่อผลัดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีแอดคนเดียวครับที่ดูแลทั้งหมดในกลุ่ม
ข้อความต่อวันวันละ
ก็พันขึ้นนะครับนับไม่ได้ถามความเป็นอยู่ครับถามว่าวันนี้ทหารทำอะไรกันฝึกอะไรบ้างทานข้าวหรือยังก็จะถามแบบนั้นทั้งวันนะครับก็จะเก็บรูปนะครับในแต่ละวันกิจกรรมที่ทำส่งให้ญาติๆได้ดูครับ
ขอส่วนตัวมาไหมคะค่ะ
มีแต่ว่าไม่สามารถส่งให้ได้จริงๆครับ
ค่ะ
จะส่งให้ในส่วนรวมไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับจะถ่าย รวมๆแล้วส่งไปทีเดียวครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมั่นใจนะครับว่าบุตรหลานของท่านที่เข้ามาอยู่ในกองทัพบกเนี่ยเราจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างดีนะครับ
ก็วันนี้เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยไหม
ใช่เหนื่อยจริงวันนี้
เหนื่อยเหนื่อยอยู่ครับแล้วเพราะว่าเป็นการฝึกวันแรกด้วยแล้วก็โดนซ่อมเยอะ <laughs> โดนโดนวิดพื้นโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ใช่เนี่ย จะหลอนเสียงนกหวีดหน่อยๆเวลามีนกหวีดจะหลอนหน่อย ก็วันนี้ก็เริ่มเดินแบบออกแดดมากขึ้นตากแดดมากขึ้นอะไรครับเริ่มฝึกได้สร้อยทบเขาเรียกเขาเรียกสร้อยทบเนี่ยตื่นเช้าทุกวันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มชินละเดี๋ยวนี้ตอนนี้เริ่มแบบมาปิดแรกนี่คือสะดุ้งเลยนอนหลับสนิทมากขึ้นจากที่ตอนแรกแบบนอนไม่หลับเลย ผมว่าวันแรกเนี่ยจะแบบไม่ได้นอนแต่พอประมาณสักวันที่สามวันที่สี่เนี่ย เริ่มมีน้ำตาละหลายหลายหลายคนมีผมถามเพื่อนผมอะไรเงี้ยว่าแบบนอนแล้วก็แบบบางที บางทีแบบคิดว่าแบบคนข้างนอกเป็นยังไงบ้างอะไรครับน้ำตามันก็ไหลเองอะไร เหมือนแบบ เราไม่ได้อยู่ที่ที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบเจอ เจอแบบ คนร้อยพ่อพันแม่แต่ว่าเราต้องอยู่อยู่ด้วยกันได้มันมีคนที่หนักกว่าผมที่คิดถึงคนข้างนอกอะไรเงี้ยผมมีแค่แฟนมีแค่เพื่อนมีแค่ครอบครัวที่อยู่ข้างนอกแต่ว่าเพื่อนคนอื่นเขาเขามีลูกบางคนมีลูกสามบางคนมีเมียรออยู่ที่บ้าน ซึ่งแบบผมรู้สึกว่าเออ คุณแม่งหนักกว่าผมมากตัวผมเลยรู้สึกว่าผมเบาลงผมแบบว่า ทำไมคนอื่นยังทำได้ทำไมเราทำไม่ได้แต่ว่าผมมีลูกอะผมก็อยากให้มันผมเห็นประโยชน์ของมันว่าแบบทำให้เราลดอีโก้ลงเยอะมาก
หนึ่งสองสามสี่ยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหกสิบเอ็ดได้ครับ แปด เก้า มุงห้านาที ครับต่อไปย้ายทหารใหม่เข้ามุ้งนอน ปฏิบัติได้ ไปเลย
ก็อยากจะบอกที่บ้านครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่ได้สบายครับ
อยู่ที่นี่ก็ ไม่ได้เป็นอะไรมากครับก็เหมือนมาฝึกวินัยตัวเองให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่ทางนี้ไม่เป็นไรครับ อยู่นู่นก็ดูแลตัวเองด้วย
มาอยู่นี่ก็สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงครับคนที่บ้าน
สบายดีครับแม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วอดทนหน่อยนะแม่
popapanda.